ข้าว เออ ไหว้ศาล เออ ไหว้ปู่ สาธุ อย่างเงี้ยลูก ปู่ สาธุ ขยับมา อย่าไปเหยียบน้อง เออ ขยับมา ค่ะ ปู่ รอนอนอยู่กับคุณพ่อนะคะ ถ้าจะกลับก็พอกระเทินนะคะ ก็เลยนอนอยู่นี่เลย เพราะว่างานวันเกิดคุณแม่เสร็จ พรุ่งนี้ก็จะเตรียมงานแล้วนะคะ เย็นแล้วลูก โอ้ เย็นแล้วค่ะ เย็นแล้ว ชิมดูสิลูก ชิมดูสิคะ ชิมสิคะ อ้าว โอ้ย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลย ปาก ปาก เจ็บปาก อุ๊บ อร่อยจังเลย เอาค่ะ ป้อนข้าวค่ะ เอาค่ะ นี่ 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 นี่เห็นไหมนี่ นี่อะไร เอาหมูกินไหมหมู เอา ทำไมหนูไม่กินอ่ะ พี่ปอยไม่กิน อ่ะ น้องเกดกินคนเดียว อะไรล่ะลูก ฮะ อ้าว ขอดาวสิลูก ขอดาวสิ ขอดาว นั่นไง เอาหนูเป็นไรไม่กิน ไม่กินข้าว ดูก็หนูดูตูด โอ้ย กางเกงกับฟิตอีกแล้วเราพี่น้องเอ้ย กางเกงก็ได้ โอ้ ระวังนะลูก ระวังตกนะ ใคร อะไร อ๋อ ปู อ๋อ ป้าวิทย์ไปหาปู นี่ไง ดาวมาแล้วลูก ดาวมาแล้ว ดาวมาแล้วหนึ่งดวง โอ้ 10 ดวง เออ กลับมา กลับมา ระวังนะลูกนะ ระวังตกนะคะ เฮา กะเลยจริงจริง โน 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 เจ้าฮู้มาก ป้าวิทย์ไปไหว้ศาลพระพรหม อยากไปนำ เดี๋ยวเบิ่งสถานคุณ แล้วก็สิอันนั้น บอกเห็นว่าป้าวิทย์ไปปิดประตู เขารู้ เดี๋ยวอันเขาฉีกกระดาษไปบุ้งมื้อเช้านี่เขาเขียนหวยให้อยู่เด้อพี่น้อง เอาเลยเด้อจ้า ที่แรกอาจารย์พลอยเพิ่นเขียน 5 ตัวแรก 5 แล้วก็มา 4 แล้วก็มา 1 บ่ 1 กับ 7 นี่ล่ะ มีหัวจักหน่อย มันก็ลืมแล้วเนาะ ซอฮอดมื้อออกเนาะ หวยออกแล้วจั่งมาบอก